มาวัยรุ่นเข้ามาข้างใน เราอยู่ข้างนอกอ่ามาเข้ามา อืม ดีขึ้นบ้างไหมกิจ
ครับแต่ตัวตัวราคะมันจัดการยากมาก
ฮะ
ตัวตัวอารมณ์ที่แบบ เรื่องโทสะนี่มันมันเห็นชัดแต่ว่าตัวราคะมันเห็นยากมาก
อืมมันเป็นไง
แล้ว แล้วมันแล้วรู้ปั๊บมันก็ดับรู้ปั๊บมันก็ดับแต่มันก็สู้กันอยู่อย่างเงี้ย
เออมัน
ผลสุดท้ายมันก็ชนะอยู่
อ่าอ่าไม่เป็นไร
<laughs> มันไม่ยอม
มันก็สู้กันอยู่อย่างนี้แหละเพราะมันต้องเห็นอยู่ มันจะต้องเห็นสิ่งเหล่านี้อยู่ เพราะหลวงพ่อเคยพูดหลายครั้งแล้ว ว่ามันต้องเห็นเพราะว่ามันอยู่ในโลกสมมุติ มันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้มันมีรูปมันมีนามมีอารมณ์ทั้งหลาย มันต้องอยู่พระนิพพานถึงจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ ในพระนิพพานไม่มีไม่มีรูปไม่มีนามไม่มีอารมณ์ทั้งหลาย รู้ก็รู้ขึ้นมาเฉยๆธรรมดาธรรมดารู้แล้วก็จบ เป็นธรรมดา นะ เราจะต้องต่อสู้อย่างนี้แหละ อีกหน่อยมันจะไม่ได้ต่อสู้อย่างนี้ รู้จบเท่านั้นเองรู้แล้วจบเท่านั้นเอง มันไม่จบกับเรื่องของมัน มันไม่กวนอกกวนใจเราแล้วต่อไป นะอย่าไปรำคาญมันนะ เอออย่าไปรำคาญแต่แต่จะห้ามไม่ให้รำคาญก็ไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรู้มันอีกตัวรำคาญตัวนี้นะ เออ อีกแล้วอย่างนี้แหละอย่าเอาชนะนะเอาชนะไม่ได้นะ เออ อยู่ในโลกสมมุติจะเอาชนะอารมณ์ไม่ได้ บางคนบอกว่าพอไปเรียนรู้แล้วนี่มันจะต้องหายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรียนรู้แล้วหายไปหมดไม่มีใครเรียนหรอก ไม่รู้สึกอะไรสักอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ใช่ไหมล่ะเป็นหุ่นยนต์มันก็ไม่มีใครเรียนหรอกเพราะมันเป็นธรรมชาตินี่สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อมันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมาให้เรารู้ เหมือนแสงแดดนั่นแหละมีเหตุมีปัจจัย ที่ไม่ให้มันเกิดมันก็ไม่เกิด มีเมฆมีหมอกอะไรมาเบียดบังพระอาทิตย์ไว้มันก็ไม่มี แต่เท่านั้นเองเนี่ย เมื่อฟ้าท้องฟ้าแจ่มใสมันก็มีแสงแดดเกิดขึ้น ฝนไม่ตกมันก็มีแค่นั้นเองมันก็เหมือนกัน นะมันเป็นธรรมชาติเราจะให้มันหายไปมันไม่หายหรอกนะ การเรียนรู้ธรรมะเนี่ยนะวัยรุ่นนะเออ การเรียนรู้ธรรมะนี่ฟังแล้วนี่ต้องนำไปปฏิบัตินะลูกนะ ถ้าฟังแล้วไม่นำไปปฏิบัติ มันก็ เข้าตำราที่บอกว่าความรู้ท่วมหัวนั่นแหละเอาตัวไม่รอดนั่นแหละนะ ฟังรู้เรื่องรู้ราวหมดแต่ทำแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติ การเรียนธรรมะนี่ไม่เหมือนกับการเรียนหนังสือนะเรียนหนังสือนี่รู้รู้จำเท่านั้นเอง ใครจำได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะ เรียนธรรมะนี่นะ จำได้มากเท่าเรียนหนังสือนี่นะใครจำได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้น อืมไปสอบได้ แข่งขันกันได้ นะ แต่เรียนธรรมะนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะเรียนรู้แล้วได้หลักการมาแล้วนำไปปฏิบัติเท่านั้นเองแล้วการปฏิบัติก็ไม่ได้ยาก ง่ายอีกต่างหากนะลูกนะให้นำไปปฏิบัติกัน ถ้าระหว่างที่มาเนี่ยนะช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าตั้งใจทำกันก็เห็นผลกันแล้ว นะอยากจะให้ มีความสุขกัน ไปนานๆยาวๆเพราะอายุยังน้อยอยู่ นะ หลวงตานี่อายุมากแล้วโง่มาตั้งนานรู้ไหม โง่มาตั้งห้าสิบปีนู่นหลวงตา เออเกือบห้าสิบปีเนี่ยโง่มานะ รู้ไหมพอมาเห็นธรรมะแล้วถึงรู้แล้วโอ้ทั้งหมดนี่เราโง่ทั้งนั้นเลย นี่อย่าให้มันโง่นานนะลูกนะ เออ นั่นแหละเรียนรู้กันแต่อายุน้อยๆนี่แหละ ใครจะฉลาดยังไงก็แล้วแต่ที่โลกยกย่องสรรเสริญนั่นนะนะถ้าไม่ได้เรียนรู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะก็ยังไม่ฉลาด ก็ยังขาดปัญญาอยู่ จริงๆถ้าได้เรียนรู้แล้วจะรู้เอง แต่ผู้ที่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยไม่รู้หนังสือเลยแต่ถ้าหากได้มาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำกลับไปปฏิบัติเนี่ยนะ คนนั้นก็เป็นคนที่มีปัญญาขึ้นมาแล้วเป็นผู้ที่ฉลาดขึ้นมาแล้วรอบรู้ลงในกองสังขารแล้วก็คือรอบรู้ลงในรูปกับนามนี่แหละ นะ เมื่อรอบรู้ลงในรูปกับนามแล้วจะเข้าใจเพื่อนมนุษย์จะเข้าใจสัจธรรม สัจธรรมทั้งหลายเราไม่เข้าใจมันเพราะเราไม่มองไม่เห็นมัน เราไม่ได้ศึกษาแล้วเรานำไม่นำกลับไปปฏิบัติเรานำกลับไปปฏิบัติแล้วเราจะรู้แล้วทีนี้สัจธรรมมันเป็นยังไง นะ สัจจะก็คือความจริงธรรมชาติที่มันเป็นความจริงธรรมะที่ประเสริฐมันเป็นยังไง เราใช้สิ่งที่มันเป็นสัจธรรมอยู่แต่เรามองไม่เห็นมันไม่รู้มัน เราก็ใช้ก็ใช้ไปอย่างนั้นแหละ อย่างรูปตัวนี้นะมันเป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเราก็ใช้มันก็ใช้ไปอย่างนั้นแหละ มองมันไม่รู้มองมันไม่เห็นเมื่อไม่ได้เรียนรู้ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะ ก็รู้อยู่รู้อย่างนี้แต่ถ้าหากได้เรียนรู้แล้วนำกลับไปปฏิบัติแล้วมันจะซาบซึ้งอยู่ในจิตในใจของตนเองเลย หรือไม่งั้นบางคนก็จะเห็นชัดเจนเลยมันไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ จริงๆตามที่พูดออกมานี้ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะก็รู้อย่างนั้นเหมือนเราเรียนหนังสือ ตามโรงเรียนไม่ได้อย่างนั้นถ้านำกลับไปปฏิบัติแล้วจิตมันจะเห็นเองต่างหากว่ารูปขันธ์นี้มันเป็นของโลกนี้เท่านั้นเอง จะเห็นชัดเจนเลยว่าโลกรูปขันธ์นี้เป็นของโลกนี้เท่านั้นเองเพราะมันเป็นธรรมะ นะเรียนรู้ธรรมะก็เพื่อให้ไปเห็นสิ่งเหล่านี้แหละว่ามันไม่ใช่ของเรา เราก็ยังคิดว่ามันเป็นของเราอยู่ทุกทุกคนที่ไม่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าคิดว่ามันนั่นแหละเป็นของเราทั้งๆที่มันไม่ใช่ของเรา ก็เห็นอยู่คนที่ตายไปตั้งแต่เราเป็นเด็กขึ้นมาเห็นญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงตายไปไม่มีใครเอาไปได้สักคนหนึ่ง รูปขันธ์ตัวนี้ไม่มีใครเอาไปได้ ก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้แหละ อ่าทิ้งไว้ในโลกนี้แหละ แล้วถ้าหากไปโลกหน้าอีกนามขันธ์มันมีอยู่แล้ว เอออยู่ที่ไหนมันก็มีหมดในสามสิบเอ็ดภูมินี่นามขันธ์นี่มีหมด อ่า มีหมดมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นเองที่ไม่มีนามขันธ์ไม่มีรูปไม่มีนามก็คือพระนิพพาน อย่างที่หลวงตาเคยพูดบ่อยๆนั่นแหละว่าแดนนิพพานหรือแดนปลอดภัยนั่นแหละ นะแดนแห่งความปลอดภัยมันปลอดภัยจริงๆสิ่งเหล่านี้มันไม่ทิ่มแทงตัวเราแล้ว ไม่ทิ่มแทงเราแล้วต่อไปนะ เหมือนพี่กฤษพูดเมื่อกี้ไงเออ อารมณ์มันต่างๆมันเข้ามาต้องต่อสู้กับมันอยู่นั่นแหละ คือต่อสู้กับมันนี่ก็คือว่า เรารู้มันตามเป็นจริงต่อสู้กับมันมันเกิดขึ้นก็รู้เราไม่คิดต่อเราพยายามไม่คิดต่อ นะ อีกหน่อยความพยายามตัวนี้ก็จะหายไปเอง เพราะว่าจิตของเรามี มีอานุภาพแล้ว นะจิตของเรากล้าแข็งขึ้นมาแล้ว เมื่อจิตมันกล้าแข็งขึ้นมาแล้วเราทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย กล้าแข็งขึ้นมาแล้วพอไปถึงจุดจุดหนึ่งนี่มันจะกล้าแข็งของมันเองมันจะเป็นมหาสติมหาปัญญาของมันเอง นะถ้าหากเราจะอยากให้มันกล้าแข็งเนี่ยนะ อยู่ๆอยากให้มันกล้าแข็งมันไม่กล้าแข็งหรอกนะ เราจะต้องทำมีความเพียรความอดทนไปทำความเพียรไป แล้วมันจะถึงแล้วมันจะมันจะสมบูรณ์ของมันเองเมื่อมันสมบูรณ์ครบสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะเข้าใจเองเลยในตอนนั้นอะไรก็เข้าหาไม่ได้แล้วทีนี้ อืม เหมือนลูกโป่งนั่นแหละ ตอนเป็นเด็กเห็นเด็กเป่าลูกโป่งไม่เป่าแล้วมันก็แตก อ่า มันไม่ใช่อยากจะให้ลูกโป่งแตกเด็กไงร้องไห้เงี้ยแง่แง่ใช่ไหมล่ะแง่แง่แง่เลยลูกโป่งมันแตกเพราะว่าลมมันเข้าไปมันอยากจะให้ลูกโป่งขยายออกขยายออกแล้วมันจะเอามาเล่น แต่ลูกโป่งมันแตกพอถึงจุดจุดหนึ่งมันจะแตกออกมาเอง โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวมันจะแตก เหมือนกันถ้าหากเราปฏิบัติไปแล้วมันจะเกิดขึ้นมานี่เราก็ไม่รู้ตัว พอมันสมบูรณ์ดีแล้วมันจะ ปรากฏให้เราเห็นเลยชัดชัดเจนเลยทีนี้ เออเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไป จนถึงไปที่สุดในศาสนานี้ เนี่ยเราอย่าไปเร่งไปรีบถ้าหากเราเร่งแล้วรีบนั่นแหละเรามีตัณหา ตัณหาไม่ได้ นะ แต่การเรียนรู้ธรรมะก็เพื่อที่จะ ให้มาถึงจุดจุดนี้นั่นแหละก่อนจะถึงจุดจุดนี้นี่เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าร่างกายของเราไม่ใช่ตัวใช่ตนจริงๆมันไม่ใช่ตัวใช่ตนจริงๆร่างกายของเรานี่ เออถ้าเรียนรู้ถ้านำธาตุกรรมฐานสี่ไปท่อง ท่องให้ได้ท่องให้คล่องท่องให้ขึ้นใจนะถ้ามันขึ้นใจมันจะไหลออกมาของมันเอง ไหลออกมามันเองตอนกลางคืนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ท่องของมันเองอยู่ สะดุ้งตื่นก็เพราะเสียงท่องนั่นแหละมันจะท่องของมันเอง เออแล้วก็รู้การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถเท่านั้นเองเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยง่ายก็ง่าย งานง่ายง่ายงานก็ไม่หนักอีก ใช่ไหมล่ะชั่งน้ำหนักก็ไม่มีของง่ายง่ายเนี่ย เห็นไหมล่ะแล้ว ผลของมันก็มากมายมหาศาลเนี่ยประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่มีอะไรเทียบแล้วประโยชน์ของมันเราอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแล้วทีนี้เราถูกสิ่งเหล่านี้แหละเล่นงานเราแต่เรามองไม่เห็นมันเราไม่รู้มันเพราะเราขาดปัญญา ปัญญานี้ก็คือปัญญาของจิต ไม่ใช่ปัญญาของรูปขันธ์ปัญญาตัวนี้จะต้องเป็นปัญญาที่ปฏิบัติ นะปฏิบัติก็หมายถึงว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราจะต้องทำยังไง เริ่มต้นอย่างหลวงตาบอกให้ฟังนั่นแหละว่าจะต้องท่องธาตุกรรมฐานสี่นะนี่ ท่องครั้งหนึ่งก็อย่าให้ต่ำกว่าสามสิบจบนะนี่ ถ้าเป็นไปได้ต้องทำอย่างนั้นบางคนเขาได้เป็นสองสามร้อยจบได้เป็นพันจบนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ เออแต่ในเมื่อไม่มีเวลากันก็สองสามจบสี่ห้าจบก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ท่องอะไรเลยในห้องน้ำก็ท่องได้ ขณะขับถ่ายอยู่ก็ท่องได้ เนี่ยมันไม่เสียเวลาอะไรสักอย่างเลยเห็นไหมล่ะ ไม่ได้เสียเวลาลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหายใจเข้าหายใจออกก็ให้รู้เท่านั้นเอง คือน้ำลายบ้วนน้ำลายหายกระพริบตาหลับตาก็รู้เท่านั้นเองเนี่ยไม่ยากเลยเห็นไหมล่ะ ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ลงที่รูปประขันธ์ตรงนี้ตลอดแล้วนี่นะ อารมณ์เข้ามาหาปั๊บเราก็จะเห็นมาแล้วเราก็จะรู้มาแล้ว ความคิดเกิดขึ้นมันก็จะรู้จะเห็นแล้วไม่ใช่ธรรมดานะอืม นี่หลวงตาจะเล่าประสบการณ์ของหลวงตาจะย่อให้ฟังนะ ขณะที่ท่องธาตุกรรมฐานสี่วันแรกนี่นะเอาไปท่องนี่นะ วันแรกเอาไปท่อง ท่องยังไม่ได้เลยนะก็เก็บไว้ที่บนหลังตู้ ในห้องนอนนะก็เข้าไปนอน ตอนกลางคืน สะดุ้งตื่นขึ้นมา สะดุ้งเพราะไอ้ตัวที่ท่องนั่นแหละ ทั้งๆที่ท่องไม่ได้วันแรกนะ อ่ามันท่องของมันเองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อสะดุ้งตื่นตกใจว่าไอ้ใครมาท่อง อืมมันถึงขนาดนั้นเลยนะ มันก็ท่องแบบไม่ได้นั่นแหละเออมันท่องไม่ได้นะ มันก็ท่องแบบไม่ได้ก็ยังตกใจอยู่สะดุ้งตื่นอยู่สั่นอยู่นะว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เพราะไม่มีใครชี้แนะชี้นำอย่างนี้เลย นะ พออีกวันหนึ่งมา ท่อง นะพออีกวันหนึ่งมาท่องอีก ท่องอีกวันหนึ่งนี่ เห็นร่างกายของตนเองนี่ละลายลงไปให้เห็นเลย วันที่สองนะ ท่องยังไม่ได้ดีเหมือนกันนะ เห็นร่างกายของตนเองเอออันดับแรกนี่เห็นร่างกายยืนอยู่ร่างกายแตกพั่วออกมาเลยนะมันไม่ใช่พั่วเอาอย่างนี้นะ มันพั่วเฉียงอย่างนี้นะ พั่วไม่มีอะไรสักอย่างร่างกายหายไปหมด มองหาตนเองก็ไม่เห็นเอ๊ะมันหายไปไหนแล้วพอนึกคิดอย่างนี้ปั๊บมันกลับมารวมกันใหม่ นี่มันมารวมกันใหม่อีก พอมันมารวมกันใหม่แล้วทีนี้ไปนั่งตรงไหนมันก็ละลายให้เราเห็นเลย ร่างกายตรงนี้ละลายลงไปแล้วก็ไม่มีแล้วตัวหายไปไหน ธาตุดินก็ไปสู่ดินธาตุน้ำไปสู่น้ำธาตุลมไปสู่ลมธาตุไฟไปสู่ไฟละลายลงไป ร้องไห้ใหญ่เลยเออร้องไห้ว่าร่างกายตัวนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรสักอย่าง นะสักพักหนึ่งมันก็มีอีกร่างหนึ่งเดินออกมาจากร่างนี้แหละ เดินออกมาให้เห็นเลยเดินออกมา นี่เป็นร่างละเอียดเดินออกมาที่ทุกคนว่าร่างทิพย์กายทิพย์ที่จริงมันไม่ใช่ร่างทิพย์อะไรหรอกนะเขาเรียกกันเท่านั้นเองสมมุติกันเท่านั้นเองนะเป็นร่างละเอียดมันออกมาอีกทีหนึ่งออกมาหน้าตาเหมือนเรานี่แหละแต่หนุ่มกว่าเราอีกเดินออกมาให้เห็นเลย มันก็มองดูเราเราก็มองดูมัน มันไม่เห็นตัวเราแล้วมันก็ร้องไห้ใหญ่เลยแล้วไอ้ตัวนี้ก็ร้องไห้ตามมันอีก เออต่างคนต่างร้องไห้ใส่กัน นะสักพักหนึ่งมันก็เดินไปหยิบของหยิบนู่นหยิบนี่ในในในบ้านเนี่ยหยิบไปหยิบมามันหยิบไม่ได้สักอย่างไงมันวืดอ่ะจับของอย่างนี้ก็จับวืดมันไม่ไม่นั่นเหมือนจับอากาศไงเหมือนจับอากาศจับไม่ได้สักอย่างเลยมันจับอะไรในในบ้านไม่ได้สักอย่าง รอบแรกมันก็จับเร็วจับช้าๆนะจับจับทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะมีเป็นร้อยชิ้นมันก็ไล่จับหมดนะ อ่ารอบที่สองนี่มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นรอบสามรอบสี่รอบห้าก็เร็วขึ้น ติดแล้วก็หมุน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 นั่นแหละเหนื่อยหมดนะเหนื่อยมากเลยนะตอนนั้นนะ เหนื่อย เสร็จแล้วพอมันหมดกำลังมันมันก็เข้ามามันก็กลับเข้ามา ก็นั่งร้องไห้ต่อนั่นแหละอ่า พอวันที่สามนะวันที่สามตื่นเช้ามาก็นั่งร้องไห้อยู่นะ ร้องไห้เพราะสงสารตนเองที่มาอาศัยอยู่ในร่างที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนอะไรสักอย่าง นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ พอถึงประมาณเที่ยงนี่แหละ มีก้อนกลมๆเท่ากำปั้นพอดีแต่เป็นรูปไข่นะมันผุดออกมาจาก ตรงที่นมเนี่ยนะปุ๊บขึ้นมา เป็นสูญญากาศรู้ชัดเลยนะปุ๊บ ตัวเองว่าเอ๊ะอะไรวะ เนี่ยเป็นสูญญากาศ เพราะว่าเอ๊ะอะไรวะเนี่ยเห็นความคิดเราเองเลยทีนี้ ปุ๊บออกมามันเร็วมากนะ นี่พูดมันช้ามากแล้วพูดดีนะปุ๊บออกมาปั๊บมันติดอยู่ตรงนี้ อีกสักไม่นั่นอ่ะมันเร็วมากปุ๊บแล้วก็ฟาบ ฟาบมันเป็นเสียงอย่างนี้เลยนะฟาบฟาบฟาบสามฟาบเท่านั้นเองนะ ไปหมดเลยทั่วขอบโลกขอบจักรวาลมันไปหมดทะลุเข้าลาวเข้าจีนเข้าเวียดนามทะลุไปถึงไหนก็เห็นไปถึงนั่นหมดเลย หันหน้าเข้าทางฝั่งลาว เป็นเขาเป็นอะไรกั้นอยู่ไม่มีไปอะไรกั้นได้แล้วทะลุไปหมดเลยทีนี้ทะลุไปหมดทะลุไปหมดทะลุไปหมด เห็นหมดเลยประเทศไหนเป็นประเทศไหนก็เห็นแต่ไม่รู้จักประเทศเท่านั้นเอง ไปเห็นหมด พลังตัวนี้มันออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะพอมันเห็นความคิดกันอะไรครั้งแรกนะเอ๊ะอะไรวะเนี่ยมันเห็นความคิดเลยทีนี้พอความคิดดับแล้วพอพลังนี้ก็ออก ออกออก อีกสักพอพลังตัวนี้เงียบไปแล้วนะมันเร็วนะเกิดขึ้นเร็วมากนะ แล้วก็มีก้อนกลมๆนะขนาดนี้แหละนะ กลม ลอยออกมาจากตรงนี้แหละนี่ นมนี่แหละลอยออกมา ลอยออกมาช้าๆช้าๆลอยออกมาออกมาอยู่ตรงหน้าเราใสเหมือนเราเป่าลูกโป่งเล่นนะที่เราเป่า เป่าฟองสบู่เล่นนะนะใสใหญ่ขนาดนี้แหละนี่ เสร็จแล้วก็ทีนี้พอมันหยุดนิ่งแล้วปั๊บเนี่ยนะ ความโลภความโกรธความหลงหงุดหงิดเสียใจน้อยใจรำคาญความตระหนี่ทีเหนียวทุกอย่างอารมณ์ทั้งหลายวิ่งเข้ามาชนมันนะมาทีละตัวนะ ลงมาทีชนปิ้งได้ยินเสียงด้วยนะ ชนมันดิ่งลงมาอย่างนี้นะมันดิ่งมาอย่างนี้สี่สิบห้าองศาลูกแก้วก็ลอยอยู่ข้างหน้าเนี่ย ปิ้ง ก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หาย ปิ้งแล้วก็หายเออมาหมดอารมณ์ทุกอย่างที่เราใช้อยู่มาหมด เออไม่เหมือนพวกเราที่เห็นแล้วเห็นแต่อารมณ์กันเข้ามาแล้วก็ดับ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 เท่านั้น แต่ของหลวงพ่อนี่มันจะลอยออกมาลอยลอยลอยออกมามันลอยอยู่ข้างหน้า ขนาดมือเอื้อมไม่ถึงนี่แหละนะมันมาอยู่ข้างหน้า มันเมื่อมันลอยเข้ามาจนหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ถึงตบเข่าตนเองพัวหนึ่งอ๋อมันก็แค่รู้เท่านั้นเอง รู้เฉยๆเท่านั้นเอง เออทุกสิ่งทุกอย่างต้องรู้เฉยๆคือรู้แล้วไม่คิดต่อจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเท่านั้นเอง รู้แล้วมันก็ดับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีหน้าที่เกิดดับ อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันมีหน้าที่เกิดดับ ตบเข่าตนเองนะพัวหนึ่งนะ พัวอ๋อแค่นี้เอง เพราะเมื่อก่อนอะไรก็ไปคิดต่อมันหมด ไปคิดต่อตัวอารมณ์หมด อารมณ์ทุกตัวเข้ามาไปคิดต่อหมด แต่อันนี้มันเข้ามาแล้วมันดับหายไปหมด โอ้ยทำไมทำไมทำไมอย่างนี้นะคิดว่าตนเองเนี่ยไม่โง่นะ เอ้ยทำไมนะทำไมนะนะ แค่รู้เฉยๆมันก็ดับอ่าเพราะพลังตัวนี้ที่มันออกมาครั้งแรกที่ว่าก้อนกลมๆเนี่ยนะเท่ากำปั้นแล้วก็มาขยายออกเป็นรูปวงรีแล้วขยายครอบโลกครอบจักรวาลนี่นะพอมันผ่านทั้งโลกเรียบร้อยหมดเห็นหมดชัดเจนหมดแล้วนี่นะมันทะลุขึ้นไปทางสวรรค์อีกนะ กี่ชั้นกี่ชั้นนี่มันทะลุไปหมดที่ว่ามันทะลุไปหมดเนี่ยนะ ตอนที่มันทะลุขึ้นไปสวรรค์นั้นไม่เห็นนะ ไม่เห็นสวรรค์ หลายหลายชั้นนี่ไม่เห็นนะเห็นแต่สวรรค์ไม่กี่ชั้นเท่านั้นเองมันทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปนะมันจะเห็นชัดแล้วมันลงนรกนี่มันไม่ใช่ดิ่งลงอย่างนี้นะมันก็อยู่ระนาบเดียวกันนี่แหละนะก็มองเห็นหมดเลยนะนรกกี่ชั้นกี่ชั้นมีอะไรมีอะไรบ้างก็เห็นหมด นี่ พอมันหยุดนิ่งหมดแล้วถึงตบเข่าตนเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ จะเข้าบ้านนั่งอยู่หน้าบ้าน ลุกขึ้นมา จะล้มเพราะตัวเบาหมดแล้วทีนี้ ตัวเบาหมด นะ ไม่มีน้ำหนักแล้ว น้ำหนักไม่เหลือเลยนะ มันจะล้มพอมันจะล้มแล้วก็นี่จะเข้าหน้าบ้านหน้าบ้านมันเป็น ประตูกระจก ทุกครั้งเดินไปประมาณสองก้าวถึงสามก้าวจะถึง แต่วันนั้นเดินแค่ก้าวเดียวเหมือนตะกุยอากาศเท้าไม่ติดพื้นแล้ว ตะกุยอากาศแล้วก็เบี่ยงตัวหลบ เพราะเคยเดินสองก้าวถึงสามก้าวถึงจะถึงประตูตรงนั้นแต่วันนี้ทำไมเดินแค่ก้าวเดียวก็ถึงแล้ว มันจะชนกระจกก็ต้องเอี้ยวตัวหลบหลบไปปั๊บก็ มองบ้านมันบ้านเป็นสองชั้นมองไปมันก็ตอนนั้นยังเป็นโยมอยู่นะ มองเข้าไปทางด้านนู้นมันเป็นหน้าต่างอย่างนี้แหละเป็นหน้าต่าง พอมองปั๊บ เห็น เหล่าเทวดานางฟ้าคนทันกุมพันอาสูร พระอินทร์มาโปรยน้ำเข้าตอกดอกไม้รดน้ำพุทธมนต์เต็มไปหมดดิดสีตีเป่าคล้องสวรรค์กองสวรรค์กระหึ่มไปหมดเลยนะก็ยังไม่เชื่อตนเอง นะไม่เชื่อตนเองว่า เราตาฝาดแน่ๆเลยเนี่ยก็ออกมาจากในบ้านออกมาล้างหน้าก๊อกน้ำอยู่นอกบ้านอยู่หน้าบ้าน มาล้างหน้าล้างหน้าตบท้ายทอยตนเองอีกเงยหน้าดูอีกก็เห็นอีก ที่ว่าเห็นนั่นนะที่ว่ามันทะลุไปทุกชั้นทุกชั้นน่ะคือพลังตัวนี้แหละความคิดมันครอบงำไว้ ความคิดเราครอบงำไว้ถ้าหากความคิดมันดับความคิดได้แล้วหมายถึงว่าคิดให้รู้ว่าคิดเนี่ยมันทะลุไปหมดเลย เออพลังตัวนี้แล้วเราญาติทิพย์ที่เป็นเทวดาเป็นอะไรก็ลงมากันมาแสดงความยินดีกับเรา พอเทวดาแสดงประมาณสองสามวันเนี่ยนะมันมาแสดงความยินดีเต็มท้องฟ้าไปหมดนี่นะได้ประมาณสองสามวัน แล้วทีนี้เราผีทั้งหลายเต็มไปหมด เราผี นะเต็มไปหมดเดินมาทางไหนก็เห็นหมด ก็ว่าตนเองตาฝาดเพี้ยนแน่ๆไปทางไหนก็มีแต่ผี ส่วนใหญ่แล้วจะนั่งนอกรั้วบ้าน ออยู่ข้างนอกรั้วบ้านทั้งนั้นเลย มาขอส่วนบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ หลายวันนะเป็นอย่างนี้ นี่แหละที่พูดให้ฟังเนี่ยนะแค่ส่วนหนึ่งนิดๆเท่านั้นเองนะย่อๆให้ฟังว่าการท่องธาตุกรรมฐานสี่นี้ไม่ธรรมดา นะถ้าเวลาเราท่องแล้วจิตมันเข้าใจแล้วบางทีคนที่เคยทำเมื่อภพชาติก่อนแล้วเนี่ยมาต่อเอาเท่านั้นเองชาตินี้เท่านั้นเองเหมือนเรานั่งเขียน เดี๋ยวนี้มันเป็นลายเป็นอะไรเขียนเขียนเขียนต่อมีโทรศัพท์มาเรารับโทรศัพท์ก่อนนะพอมาอีกพอรับโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเราก็มาเขียนต่ออย่างนั้นเนี่ยภพชาติก่อนเราเคยปฏิบัติอย่างนี้มานะพอมาถึงภพชาตินี้เราก็มาปฏิบัติต่อ นี่เราลงเราหลงหลงลืมลืมไปเท่านั้นเอง หลงลืมไปก็เพราะความตายมาปิดกั้นไว้ทำให้เราลืม นี่ไม่งั้นทุกคนที่อยู่ที่นี้ก็คงไม่ได้กันง่ายๆอย่างที่บอกนั่นแหละมันเห็นการเห็นธรรมการบรรลุธรรมก็เห็นแค่ตนเองเห็นความคิดเห็นอารมณ์เท่านั้นเองเห็นธรรมมันก็เห็นตรงนี้เท่านั้นเองเรามาทำต่อกันเท่านั้นเองมันไม่ได้ยากเลยเนี่ยความตายมาปิดกั้นเท่านั้นเองเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นคนเราเนี่ย รู้ไหมการเกิดของคนในประเทศไทยนะ มีหกสิบกว่าล้านใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมล่ะหกสิบกว่าล้านใช่ไหม เนาะมีหกสิบกว่าล้าน หกสิบกว่าล้านในประเทศไทยก็ตายหมดนะ เออตายหมดหกสิบกว่าล้านนี่ แล้วในโลกนี้มีเจ็ดแปดพันล้านหรือกี่ล้านไม่รู้นะ มันก็ตายหมดนะ ไม่มีใครเหลือนะ คิดดูเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น แต่ผู้ที่เกิดมาแล้วไม่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เอากิเลสเป็นครู เอากิเลสเป็นครูบาอาจารย์ สังเกตดูคนนี้ชอบกินเหล้าก็ต้องไปกินเหล้าพาไปกินเหล้าเล่นไพ่เล่นการพนันทำอะไรต่างๆก็พากันไป แล้วเอาครูเหล่านี้นะมาสอนจิตสอนใจตนเองอยู่ทุกวี่ทุกวันตายก็เสียชาติเกิดเกิดก็เสียชาติเกิดอีกตายไปก็ ไม่ได้อะไรสักอย่างทำให้ตนเองนี่เปลี่ยนภพจากเป็นมนุษย์ไปเป็นสัตว์บ้าง เป็น มนุษย์บ้างลงนรกบ้างเนี่ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละแต่ถ้าหากใครได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จิตมันเป็นปกติแล้วมีปัญญาแล้วผู้มีปัญญาแล้วนี่ย่อมไม่ไปในสิ่งที่มันไม่ดีต้องไปในสิ่งที่ดี จิตนี่มันจะเห็นชัดมันจะรู้ชัด ว่าเราเนี่ยนะมีอะไรตกค้างอยู่ในจิตในใจของเราบ้างมีอะไรบ้างมันจะเห็นชัดรู้ชัดเจนไปหมด นะ มาใหม่ๆเราก็ไม่เคยเห็นเลยได้ไม่เคยเห็นความคิดไม่เคยเห็นอารมณ์พอมาเรียนสักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้เห็นความคิดแล้วเห็นอารมณ์ทั้งหลายแล้วทยอยเข้ามาหาเราเราเห็นแล้วทีนี้มันกวนจิตกวนใจอย่างพี่กีดพูดเมื่อกี้มันกวนจิตกวนใจแหละรู้แล้วเห็นไหมเมื่อก่อนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นใช้มันอยู่นั่นแหละใช้มันอยู่นั่นแหละ เออมันเป็นกิเลสก็ยังไม่รู้มันเป็นกิเลสไม่รู้หรอกอีกระยะหนึ่งไปหยุด เรียนรู้ไปอีกมากๆตอนนี้ได้แต่รู้ว่ามันเป็นกิเลสเท่านั้นเองให้รู้ไปอย่างนี้ก่อน นะอีกหน่อยไปถึงจุดหนึ่งแล้วจะเข้าใจเองมันเป็นกิเลสทั้งหมด คำว่าปรมัตถ์ก็เช่นเดียวกันที่ทางพระพูดกันทางปรมัตถ์คือความจริง เราจะต้องไปเห็นความจริงว่าร่างกายของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะเราต้องไปเห็นว่าความคิดเกิดและดับนะเราต้องเห็นอารมณ์นะนั่นคือเป็นปรมัตถ์เป็นความจริงต้องเห็นว่าร่างกายเป็นแต่โครงกระดูกนะนั่นเป็นปรมัตถ์เป็นความจริงไอ้ที่ว่าเป็นความจริงนั่นนะถ้าหากไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วความจริงนั้นก็เป็นของสมมุติเท่านั้นเองเพราะมันอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเอง อีกโลกหนึ่งไม่มีพูดง่ายๆให้ฟังสมมุติเขาไม่ได้เรียกว่าโลกอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าพระนิพพานเมื่อเขาไปสู่ที่แห่งนั้นแล้วจะเห็นชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างเป็นของสมมุติทั้งหมด เราทำอะไรกันอยู่ก็เหมือนเด็กเล่นนั่นแหละ คนที่มองเห็นชัดเจนแล้วก็เหมือนเด็กเล่นกันไม่มีผิด นั่นแหละ ให้เรามาเป็นผู้ใหญ่ให้เรามาเป็นพระอริยะ นะทุกคนก็เป็นพระได้หมดไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายพระไม่ใช่นุ่งห่มอย่างนี้ เออเป็นพระไม่ใช่นะอันนี้เป็นของสมมุติเท่านั้นเอง นี่อันนี้ของสมมุตินะหลวงตาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นของสมมุติเท่านั้นเองนี่ จิตต่างหากเราที่เป็นพระ คนไหนที่เห็นอารมณ์แล้วเห็นความคิดแล้วคนนั้นแหละเป็นพระแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทยหรือชาติไหนๆไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน รู้หนังสือหรือไม่รู้หนังสือเป็นพระได้หมดถ้าได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำกลับไปปฏิบัติเพราะมันไม่ยาก นะความคิดเกิดขึ้นให้รู้ความคิดเกิดขึ้นให้รู้เท่านั้นเองมันไม่ได้ยากเลยนะลูกนะให้กลับไปทำกันนะได้เล่าให้ฟังแล้วนะเออ คงเข้าใจนะวิธีการปฏิบัติก็คือให้ท่องทางกรรมฐานสี่ให้รู้การเคลื่อนไหวนะเท่านั้นเองเมื่ออารมณ์เข้ามาหาก็ให้รู้ ให้รู้ความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้ระหว่างนั้นเท่านั้นเองที่พูดกันมากๆทุกวันทุกวันหลายๆเรื่องหลายๆนะเผื่อว่าเราจะไปโดนจิตโดนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะเราเคยทำแบบไหนต่อก็เราไปทำต่อจาก เมื่อภพชาติก่อนเท่านั้นเองขอให้ตั้งใจนะเอาละขอแค่นี้ก่อนนะขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเธอ